ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังต้องการจะเติมเกมต้องนี่เลย เพจ OverTopup บริการเติมเกมราคาถูกมีมากมายหลากหลายเกม มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี บอกเลยรีวิวโคตรแน่น ไป search กันได้เลย OverTopup ได้ทุกแพลตฟอร์ม รายละเอียดตามนี้เลย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบไปกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบห้า โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงข่าวดีเพิ่มเติมนะครับทุกคนที่ตอนนี้นะครับตัวเกมนะครับทุกคนให้เรามีการโหวตนักเตะนะครับทุกคนที่อยากให้เข้ามาในตัวเกมนะครับทุกคนก็เดี๋ยวมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างเราการได้ชมมาในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับรวมไปถึงเหล่าการแจกฟรีต่างๆนะครับทุกคนว่าจะเป็นนักเตะต่างๆ และก็อีเวนต์ต่างๆนะครับก็ทำการรับชมมาในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็ในทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือเป็นการพูดถึง การแจกฟรีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล่าอีเวนต์นะครับทุกคนเหล่าแพนักเตะนะครับผมก็คือมาดูทีละอย่างเลยแล้วกันนะครับเริ่มกันที่อย่างแรกคือ login bonus นะครับก็รับกันทุกวันอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีอ่าไอเทมของ selection contract นะครับทุกคนมีไอเทม change deal นะครับวันนี้ก็คือใครที่เข้าเกมก็คือรับฟรีกันทุกคนอยู่แล้วนะครับทุกคนสำหรับการอ่าแจกฟรีจาก login นะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น login bonus หรือ login present นะครับก็กดรับฟรีกันได้ทั้งหมดเลยตามนี้นะครับทุกคนนี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือเพียงแค่เข้าเกมนะครับก็ได้รับฟรีไปแล้วทันทีนั่นเองนะครับ จากนั้นครับทุกคนเรามาดูกันที่ทางฝั่งของแพนักเตะกันบ้างแล้วกันนะครับว่าสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาตอนนี้นะครับทุกคนปัจจุบันนะครับมีอะไรกันบ้างก็คือมีทั้งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับทุกคนแล้วก็มีแพ็คของ เอ็ม เอส เอ็น นะครับ แต่นี่คือมาในรูปแบบของ สามร้อยทับสามร้อย เลยนะครับทุกคนก็มีเป็น Epic Big Time เอ็ม เอส เอ็น นะครับทุกคนเมสซี่เนย์มาร์แล้วก็ซัวเรสนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับทุกคนเพราะมันจะมี การ์ดไฮไลท์ของ เอฟ ซี บาร์เซโลนาตามนี้ทุกคนเพียบเลยนะครับแล้วก็มีรวมทั้งหมดก็คือ สามร้อยทับสามร้อย เลยนะครับก็มีใครจัดกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับส่วนแพ็คอื่นๆก็ตามนี้ทุกคนบราซิเลียนนะครับทุกคนเจลีกนะครับผมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับมีเปิดฟรีด้วยนะครับทุกคนแล้วก็มีอ่าทางฝั่งของเนี่ยทุกคน Summer Tour นะครับเป็นการเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะเอาคนไหนนะครับสำหรับอาร์เซนอลและ เอ ซี มิลานนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับแพ็คที่มีอยู่ณปัจจุบันนะครับอ่ะอีกอันครับทุกคนก็เดี๋ยวก็เข้าไปดูอีกทีแล้วกันนะครับก็คือ สำหรับแพ็คของ ตำนานแจกฟรีนะครับก็สำหรับใครที่ทำ quest ครบนะครับก็สามารถเลือกได้นะครับวันนี้ก็อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับก็ ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับว่าทุกคนนะครับแลกใครกันบ้าง ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับผมเองก็อยากรู้เหลือเกินว่าทุกคนที่ดูอยู่นะครับแลกตำนานคนไหนกันบ้างนะครับ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับในส่วนของแพนเตนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเรามาไล่เรียงกันที่ทางฝั่งของอีเวนต์กันบ้างแล้วกันนะครับสำหรับอีเวนต์นะครับทุกคนมีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user นะครับก็มีสามอีเวนต์ด้วยกันนะครับแล้วก็อีเวนต์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ นะครับมีเพียบเลยครับทุกคนมีเยอะมากๆนะครับไม่เป็นดอทมุนนะครับทุกคนเป็นอีเวนต์ของแคมเปญต่างๆนะครับนี่ก็คือมีอยู่เพียบเลยนะครับก็อย่าลืมเข้าไปเคลียร์อีเวนต์เพื่อรับของฟรีกันด้วยแล้วกันนะครับ เรามาดูที่ทางฝั่งของข่าวสารที่จะทำการอัปเดตกันบ้างแล้วกันนะครับก็อย่างที่ทราบนี้นะครับว่าถ้ามีข้อมูลข่าวสารนะครับก็ในเกมจะมีการอัปเดตให้อยู่แล้วนะครับเนี่ยคนอันนี้คือเป็นข่าวสารจดหมายครบรอบสามสิบปีนะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือ มีจดหมายมาแล้วนะครับว่าเร็วๆนี้นะครับจะมีการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์จุดศูนย์ ครับทุกคนก็เดี๋ยวมาทำการลงรายละเอียดเจาะลึกให้อีกทีแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือมีการ ให้เรานะครับทุกคนได้ทำการโหวต Big Time ครับทุกคนฟังไม่ผิดครับตัวเกมนะครับจะให้เรานะครับทุกคนสามารถเข้าไปโหวตนักเตะ Big Time นะครับที่อยากให้เข้ามาในเกมนะครับบอกเลยว่าตอนนี้นะครับทั้งต่างประเทศและในประเทศนะครับทุกคนเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามีการโหวตอยากให้คริสเตียโนโรนัลโดนะครับทุกคนเข้ามาเป็น Epic Big Time นะครับนี่และผมก็นำภาพตัวอย่างเข้ามาด้วยนะครับทุกคนนี่อันนี้คือภาพตัวอย่างนะครับทุกคน Epic Big Time ของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็ทุกคนที่ดูอยู่นะครับ มีใครอยากโหวตพี่โดกันบ้างหรืออยากโหวตใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับส่วนใครที่ไปโหวตแล้วหรือโหวตคนไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคนมาทำการอัปเดตให้สั้นๆแล้วกันนะครับคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ